สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับเมื่อคืนนะครับบอสบอยและซอแอนเล่นอยู่ที่ตะวันแดงจังหวัดนครสวรรค์บอกเลยว่ายังปังยังปังอยู่เหมือนเดิมกับการ on tour รอบนี้ของบอสบอยแล้วก็ซอแอนนะครับหลังจากที่เสร็จงานคอนเสิร์ตบอสบอยซอแอนก็ต้องเดินทางกลับด่วนจังหวัดมหาสารคามด้วยเหตุผลอะไรไปดูไปฟังนะครับ
กลับสารคามเพราะว่าสิได้ไป จัดสถานที่เคลียร์ ของเตรียมบ้านพักเพื่อที่สิ รับน้องๆเขาซ้อมครับ ไปเช็คเบิ่งห้องพัก หม่องอยู่หม่องเซาของ อ่า บ้านพักนะครับเราก็สิไปเบิ่งงานโรงแรมพร้อมช่วงนี้กำลังเทพื้น นะครับบัดนี้ต้นไม้ก็สิมาวันที่หนึ่ง
อืม
สิงหานี่คือกัน พวกต้นไม้พวกจัดสวนเราก็จะไปแบบกำหนดไปไป ไปชั่วกับทีมเทคอนกรีตว่าพื้นที่ใดเขาสิปลูกต้นไม้พื้นที่ใดสิเป็นเทนะครับ แต่ว่าก็เริ่มเทแล้วละบางส่วน นะครับ แต่ว่าเขาก็ออกบ้านยาวเนาะรอบที่รอบเนี่ย รอบนี้ออกบ้านยาวสิบกว่ามื้อเลยอยู่ในเขตกรุงเทพ นะครับเรามื้อแลงก็สิบินกลับมาแสดงอยู่ระยอง นะครับผมทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะช่วยกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ หลายคนก็คงยังนอนไม่ตื่น
อืม
หลายคนยังนอนบ่ตื่นแต่ผมยังบ่ทันได้นอนเลย เป็นกำลังใจนะเด้อครับ
เพิ่นก็ไปทัวร์คือกันกับเราเมื่อคืนนี้เพิ่นอยู่นครสวรรค์อยู่ตอนนี้
เออมื้อคืนเบิ่งกับเบิ่งไลฟ์สดด้วยกันเนาะ
แม่น แล้วบัดนี้มันดึกเพิ่นก็เลยนอนนครสวรรค์ก่อน
<laughs> ตอนแรกก็ ไม่อยากเอาอรดีไปด้วยหรอก เพราะว่าก็ ยานบ่ได้พักผ่อน จริงๆเขาไปคนเดียวก็ได้นะ จริงๆเขาไปคนเดียวก็ได้นะ เขาก็ย่านเจ้าของ เมื่อย
เจ้าก็เว้าความจริงพี่น้องเพิ่นฟังแหน่ เจ้าก็เว้าความจริงพี่น้องเพิ่นฟังแหน่ เจ้าก็เว้าความจริงพี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ไม่หยัง
สิมาเว้าว่าบ่อยากให้ข้อยไปโน่นนี่นั่นหยัง
เอาบ่แม่นมันไป
อืม
มันก็จะไม่ได้นอนเนาะเราก็ต้องบินกลับไหม
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
บอกเลยว่าช็อตนี้นะครับเรียกรอยยิ้มเสียงฮาฮาจากแฟนคลับได้อย่างแน่นอนดูจากสายตาของบอสบอยแล้วก็ซอแอนแหม่แอดมินขอสรุปได้หรือเปล่าครับบอสบอยบอกเลยว่างานนี้ใครเนาะพูดจริงใครนะพูดไม่จริงแฟนคลับลองตัดสินดูนะครับ
แอนอรดีบอกว่าพี่ก็หาหน้าที่ให้หนูสิวันนี้ก็จะให้ไปซื้อเครื่องปรุง พวกน้ำมันพวก
ตัวเอง
น้ำตาลพวก
คือไม่ใช่ทุกคนหนูจะบอกว่า
ชูรส น้ำปลา
อยากให้หนูไปด้วยทุกที่แต่มันไม่อยากให้หนูทำนู่นทำนี่หนูก็เลยว่าเอาไม่อยากให้ช่วยทำแล้วจะให้มาอยู่ตรงนี้ทำไม เออหนูก็เลยแบบว่ามันก็ต้องแบ่งอะไรที่แบ่งได้มันก็ต้องแบ่งให้ทำ เราก็ไม่ใช่เด็กแล้วเราก็รู้อยู่ว่ามันควรจะทำอะไรนอกจาก คุณจะแบ่งไม่แบ่งแค่นั้นเอง
อืม
บัดนี้สิไม่ให้เฮาอั่นอยู่ซื่อๆหรือจั่งใดเอาบอกเนาะเจ้าก็ได้มันก็ต้องช่วยกัน ถึงเวลาก็ต้องช่วยใช่ไหม ทำได้ขอให้บอกเอาขนาดนี้ เอาขวดใหญ่ๆ
อืม
เออ
ผมก็ต้องซื้อใหญ่เลย
แบบนี้แบบนี้เออคนเดียวมันทำไม่ได้หรอก ทุกอย่างอะ แล้วมีเวลาจำกัดด้วยเพราะว่าอยู่แค่ไม่ไม่ไม่
จริงๆอันผมเคยอัน
ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องบินกลับ
ตอนตอนก่อนที่เราคบกันเนาะ เขาเคยพาตัวเองมาซื้อ มาซื้อผักอยู่ตลาดไปเลี้ยงลูกน้องน้ำด้วยพี่น้องตอนนั้นนะ
อืม
เออ แล้วมาเดินตลาด ตลาดเจริญศรีขอนแก่น ซื้อผักซื้อพริกซื้อ ต่างๆขึ้นรถ
หลังจากที่เสร็จงานนะครับที่สารคามงานวงก็ต้องกลับมาเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ระยองอีกบอกเลยว่าช่วงนี้เดินทางทรหดจริงๆสำหรับบอสบอยแล้วก็ซอแอนเป็นกำลังใจให้นะครับในการเดินทางแล้วก็ในการทำงานขอให้ ปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็ปังๆนะครับ